เป็นพัดที่มูลค่าสูงมากนะฮะตอนนี้
ถูกต้องครับ
โอ้โห มีใครจะน่ารักเท่าแฟนคลับเดอะสตาร์หกนี่ไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วแต่ศรัทธา
ต้องเย็นมากๆแน่เลย
ขอบคุณครับ
ขอมั่งดิ ขอมั่งดิ
ขอบคุณครับ
ก็
เป็นยังไงครับ
ขอบคุณน้ำใจช่วยเหลือ
เป็นช่วงรับของกันไปนะฮะ
จากกองทุน สอนอ น่ารักที่สุด
เห็น
เป็นช่วงรับของกันไป
พวกนี้ก็อยากได้บ้างเนี่ย
ขอบคุณสำหรับโครงการไทยช่วยไทยในวันนี้นะครับ
ไม่ใช่
ค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ
นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะครับ จะมีเดอะสตาร์สักกี่เดอะสตาร์เนี่ยยังไงพวกเราเดอะสตาร์6ก็จะไม่วันลืมทุกคนนะครับผม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ครับ
วันนี้ครับ
เรามีเพลงพิเศษมาฝากทุกคนด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมเป็นเพลงที่แทนคำของพวกเราเหมือนเมื่อกี้นะครับใช่ไหมนิดที่บอกว่ายังไงเราก็รักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว
รักขนาดไหน
อยากจะบอกว่าเราเนี่ย
อ่า
รักคุณขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า
เมื่อกี้มี กริบไปพักหนึ่งนะ
เราเป็นเพลง
ผิดคิวเหรอ
อ๋อ
ฮะ
เอาใหม่
ไม่เราจะบอก
หนึ่งสองสาม
ว่า
ตะกี้ลืมใหม่นะฮะ action
อยากบอกว่าวันนี้มีเพลงพิเศษมาฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห
เราก็ว่าเราก็นำเข้าถูกเพลงแล้วตอนแรก
ฮะเป็นเพลงอะไรครับนิดเพราะว่าวันนี้เรามาที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อยากที่บอกว่าวันนี้ที่มาพอกับสุขุมทุกคนในมือนี้
แปลด้วยแปลด้วย
อยากจะบอกว่าวันนี้ที่ได้มาพบมาเจอกับทุกคนในวันนี้
ครับ
พวกเขามีความสุขความดีใจหลายๆ
พวกเรามีความสุขและดีใจมากๆ
จ้า อยากที่บอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
อยากจะบอกว่าเป็นเกียรติมาก
ที่ให้พวกเขาทั้ง7คนได้มาร่วมตัวกันอีกเทียหนึ่ง
ครับ
ถูกต้อง ได้มาร่วมตัว
เริ่มฟังไม่ค่อยออกแล้ว
ผมว่าข้างล่างฟังออกมีแต่พวกคุณนี่แหละครับฟังไม่ออก นะ แปลให้ตัวเองฟังทำไมเอาเป็นว่าเนาะครับ มือนี้เนาะ นอกจากที่ได้ฟังเพลงจากพวกเขาทั้ง7คนแล้วเขาก็มีเพลงพิเศษอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาโดยแท้ๆ มาฝากพี่น้องทุกคนขอเชิญฟังเพลงนี้นะครับคนบ้านเดียวกันครับ